ตอนเช้าเรามีโมเมนต์พี่จีซูแล้วก็น้องลิซ่าไปแล้วมาตอนเย็นๆ เรามีโมเมนต์ CHAELISA กันอีกแล้วทุกคนโรเซ่มาลง IG Reels นะครับ เป็นคลิปเบื้องหลัง รวมโมเมนต์กับลิซ่าฝาแฝดดุกดิกดุกดิกแห่งปีมากเลย ไล่ไทม์ไลน์มาตั้งแต่งานโคเชล่าดูเมามันมากเลยไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งสองคนอยู่ใน stage ของเวทีใคร แต่ที่แน่ๆทำท่า like a robot robot นอกจากนั้นก็มีโมเมนต์เบื้องหลังของเพลงจำด้วย มีโมเมนต์ที่งานคอนเสิร์ตลอนดอนตอนที่ลิซ่านั้น ใส่ที่คล้องผมลาบูบู โมเมนต์น่ารักนะครับ ไป engage ให้กับ IG Reels ของโรเซ่กันได้ ไปดูฝาแฝดเขาเต้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกด้วยกันด้านหลังเวที ตอนที่เรานั้นไม่มีทางจะได้เห็นแน่นอนโรเซ่เอามาเสิร์ฟให้กับทุกคนได้ดูแล้ว โมเมนต์กับเพื่อนซี้ฝาแฝดโรเซ่จบไปแล้วมาดูโมเมนต์ที่ฝั่งประเทศไทยกันบ้าง ตอนนี้ลิลลี่ไทยออกมาแซวลิซ่ากับน้องอาบิเกล มีการแซวๆกันว่าตอนนี้ค่าตัวเอาน้องอาบิเกลเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหม กระโดดพุ่งกระโดดไปเลยใช่ไหมล่ะ เพราะว่าลิซ่าน้องลิซ่านั้นเป็นเพื่อนซี้กับพี่อาบิเกล แถมยังจับยังแตะต้องยังกอดยังฟัดอาบิเกลแบบจมแก้มเลย แน่นอนอยู่แล้วว่าลิซ่านั้นถืออะไรจับอะไรหรือว่าเอาอะไรมาโชว์ให้กับเหล่าลิลลี่ได้ดู ของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นราคาก็จะพุ่งสูงมากขึ้น พุ่งสูงมากขึ้น เป็นพลังแล้วก็ความสามารถพิเศษของลิซ่าเลยมีการแซวว่าค่าตัวอาบิเกลต้องพุ่งขึ้นแน่นอนเลย ยิ่งเป็นหัวหน้าแก๊งกล่องจุ่มไปอีก แสดงว่าค่าตัวคือพุ่งสุดๆ ก็มีการแซวกันเล็กๆน่ารักนะครับ เพราะว่าลิซ่าก็มาอัพรูป มีรูปที่ได้เล่นกับน้องอาบิเกลในโพสต์ IG ล่าสุดกันด้วย ยังไงก็อย่าลืมเข้าไป engage ให้กับทั้ง IG ของ Lisa แล้วก็ IG Reels ของ Rose ด้วย ไปดูโมเมนต์น่ารักของสองฝาแฝดแห่ง Blackpink คลิปนี้อัปเดตสั้นๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ